ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมมอนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นเกม Apex Legends นะครับ ตอนนี้เขามีการอัปเดตตัวละครใหม่แล้วก็ปืนใหม่ๆขึ้นมานะครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลยฮะนี่ครับตัว ที่อยู่หน้าแพลตฟอร์มตอนนี้ครับนี่ฮะตัวนี้เลยฮะนี่ฮะเป็นตัวละครใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับ skill นะครับ skill ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะฮะ ซื้อไว้แล้ว นะครับเดี๋ยวเจอกันในเกมครับผมว่า มันจะเป็นยังไงเพราะผมก็ไม่ได้เคยผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้คืออะไรเพราะผมก็มาเล่นวันที่4เหมือนกันนะ วันนี้ วันที่ผมเล่นก็คือวันที่4ครับถ้าเกิดว่าลงคลิปช้าหรืออะไรก็ต้องขอกราบอภัยมาที่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เรามาเจอกันเกม Apex Legends ครับผม ไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมากันเลยนะฮะ ผมว่ามีคนเลือกตัวนี้แน่นอนถ้าผมไม่คนแรกนะ ผมโดนแบบว่าอัดก๊อปปี้ไม่ได้เล่นตัวนี้แน่นอน 100% นี่ด่านใหม่ด้วยนะดูด้วย ปีนใหม่หมดเลยนะฮะโหต้องตื่นเต้นนะ สุดยอดครับเกมดีจริงๆแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันเน่าไปหน่อยนะฮะ ผู้พัฒนาครับ จะลืม ทำเซิร์ฟเวอร์ให้ดีกว่านี้หน่อยนะโอเคนะครับโอเคนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยนะครับผมโอเค แต่ผมชอบสีนี้นั่นไงเอาเลย ได้ตัวแรกเว้ยเอาว่ะ มาลองดูกันว่า เราเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ กับการใช้ตัวนี้ นะฮะ มาดูกันนะฮะว่าเราเนี่ยจะชนะไหมนะครับผมไม่มีผมบอกก่อนนะว่าผมไม่รู้ skill อะไรเลยนะเพราะว่าผมโอ้ยเราเสียงดังนะ ผมไม่รู้เลยนะครับว่า skill มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะฮะว่า skill มันเป็นยังไงนะฮะในเกมนะ ไม่แกะกล่องเลยฮะ ถ้าทำอะไรผิดหูผิดตาใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคเริ่มกันเลย ดูจาก map แล้วนะฮะมีอะไรเปลี่ยนไปไหม ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะปรับให้มัน smooth ขึ้นนะฮะ นี่อะไรเนี่ยเสาอะไรเนี่ย อ๋อมันเคยมีอยู่อ่ะเคยอยู่มีอยู่ใช่ใช่ ถ้าผมจำไม่ผิด ดูครับก็โอเคนะ map มีอะไรปรับปรุงไหมก็น่าจะมีอะไรปรับปรุงนะฮะ อือฮึ นี่ครับตรงเนี้ยมีอะไรแปลกตาไปเนี่ยตรงเนี้ยแปลกตา อย่าบอกนะครับเขาโยนเกมครับคนนี้ อ๋อเปล่าครับเขาไม่ได้โยนเกมนะ เนี่ยตกใจหมดเลยนะฮะ เอาละเรามาดูกันครับว่า เราจะเล่นอย่างสนุกไหมตัวนี้ ไปดูกัน ความมันอยู่ตรงนี้นี่แหละครับ ขอปืนหน่อยครับ ขอปืนหน่อยครับขอปืน แป๊บนึงนะ สักครู่สักครู่นะสักครู่ โอเคครับผม พอดี มีอะไรทักมานิดหน่อยฮะ เอาก็เอาวะ ทีก็บอกมีปืนใหม่นะเราจะดูปืนใหม่กันตกใจหมดเลยเพื่อน skill แรกwhat เอาใหม่เอาใหม่ เก็บ ตามเพื่อนนะ เราเก็บของเลยครับเพื่อนครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ ไปดูปืนใหม่กันนะครับมีพันท้ายปืนด้วยนะ โอ้สวัสดีเพื่อน อ๋อเก็บนะ เฮ้ยนี่ท่ออะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นเดี๋ยวท่ออะไร เอาไป เด้อ ท่ออะไร เฮ้ย ตอนแรกก็ไม่คุ้นตอนนี้คุ้นละ ไม่ เอานี่อ่ะ ได้ข่าวว่ามีปืนใหม่อะแต่ว่าเรายังไม่เจอปืนใหม่เลยอะ เรายังไม่เจอปืนใหม่เลยฮะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน skill นี้คืออะไร มันก็สแกนเหรอครับ เนี่ย นี่คืออ๋อ ถ้าผมได้ดูคร่าวๆมานะ แบบคร่าวๆแค่คร่าวๆนะฮะผม น่าจะใช่นะในความคิด แต่เพื่อนผมอยู่ข้างบนน่ะสิ โอ้โหแล้วก็ไม่บอกกัน ตายแล้วตายแล้ว รอด้วย รอฉันด้วย ฉันกำลังจะไปรอฉันด้วย ออนแท็ก กดทำไมกด F ทำไมฮัลโหล เหงาเลยอ่ะเพื่อนเข้ามาสิเกม Apex อ่ะ ตัวใหม่อ่ะโคตรดุตอนเนี้ย ดุสุด ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะมีปืนใหม่มาด้วยนะใช่ไหมปืนใหม่ปะ ฮะ ดูซี่เล็กเฮ้ย มีปืนที่มันเหมือนกันนั้นด้วยเพื่อน คล้ายๆอะไรนะ แอน เข้ามาดิเพื่อนเข้ามา แย่ว่ะอะไรเมีย เฮ้ยแต่ตัวใหม่นี่ skill ก็โดดดีนะ มาไปดู เอาแล้วไงเพื่อนโดนยิงแล้วเรามั่ง เอาดิ ดุก็ดุกลับ ดุมาดุกลับไม่โกงฮะ สำหรับเกมพวกนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวใจเย็น อุ้ย สวยเพื่อน แจ่มมาก ช่วยอย่างเดียว ไม่ได้ฆ่าอะไรวะเนี่ย วัด ช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนกัน เฮ้ย ปืนก่อนครับไม่ไหว โอ้เกาะม่วง เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วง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 อะไร เอาเกาะม่วงก่อน นี่ไอคนเนี้ยใช้เกิดผมเอามา เอาของ เข้ามาเอาแล้วรีบพูดอะไรเนี่ย แป๊บแป๊บ สวยงาม เหลือ8สกอร์แล้วเร็วจริง ถือว่า skill ดุอยู่นะฮะเกมนี้ นะฮะ เป็น skill อะไรที่สุดยอดสุดยอดมากๆเลย ในความคิดของผมนะ มันเหมาะกับเป็นสาย support อย่างดีเลย แต่ถ้าจะเน้นบวกก็เน้นได้นะเกมนี้ แต่อย่าบวกเลยดีกว่านะฮะเชื่อผม มันไม่คุ้ม ไม่คุ้มครับไม่คุ้มครับ เฮ้ย โอ้ เกือบไปครับ ต้องช่วยเพื่อน โอ้เจ็บครับเจ็บ สวยเพื่อน โคตรเจ็บเลย ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ สวยงามมากไปละ แจ่มครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ผมจะมาเล่นแล้วกันนะ Backpack พูดตามผมสิครับ Backpack ไปที่ไหน แย่ว่ะ โอเค เดินตามเขาครับ ไป สวย โอ้โห เลือดเยอะมากครับ เอาเลือดออกไปหน่อยก็ได้ เพื่อนไปนู่นกันหมดแล้วไป เหลือ7สควอตอะ เล่นไปเรื่อยๆ นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะเกมนี้ ปั๊บ ไปเข้าวงครับ เกิดอะไรขึ้น กำลังวิ่ง ก่อน ไม่นะ ไม่ เฮ้ย โอ้ยไม่ได้ ไม่ทันนะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้นะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบายครับ